ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด สี่ กับ สอง ฟัน สี่ เจาะ สี่สอง สี่แปด สองแปด ชุด สาม ตัว แปดสี่สอง แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด แปด กับ สี่ ฟัน แปด เจาะ แปดสี่ แปดเก้า สี่เก้า ชุด สาม ตัว เก้าแปดสี่ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด จอ เจ็ดแปด เจ็ดหก หกแปด ชุด สาม ตัว หกเจ็ดแปด แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด หก กับ สาม ฟัน หก เจาะ หกสาม หกเก้า สามเก้า ชุด สาม ตัว เก้าหกสาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ